สัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
ว่าพูดถึงเดี๋ยวเรื่องงานนิดนึงเห็นสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างของนักเรียนน่าสนใจ
อ๋อครับก็เป็นงานที่เรามามอบรางวัลให้กับเยาวชน ดีเด่นของกทมนะจริงแล้วก็เป็นงานที่ย้อนไป2 ปีหลังเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้จัด
ค่ะ
ก็เป็นใน3ใน 10ด้านทั้งด้านความสร้างสรรค์นวัตกรรมศิลปะ นวัตกรรมอะไรก็ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเยาวชนคืออนาคตของเมือง
ค่ะ
นั้นผมว่าการดูให้เยาวชนสามารถแสดงความสามารถในด้านต่างมาก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็จะเอาเยาวชนที่เป็นต้นแบบนี้ไปขยายผลอย่างไรก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนคนอื่นที่จะเอาเป็นตัวอย่างในการเอาสิ่งดีนี้ไปเป็นต้นแบบในการปฏิบัติด้วยครับ
ค่ะหมายถึงสิ่งประดิษฐ์บางอย่างมันมีความน่าสนใจไปต่อยอดได้ไหมคะ
คือสิ่งที่ผมว่าจริงแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องการต่อยอดแต่เป็นแค่ว่าทดสอบความคิดเขาแต่ของน้องแค่สุรินที่ทำเครื่องกรองน้ำแล้วก็เอาไปทำกำจัดPM 2.5ก็น่าสนใจเอาน้ำจากคลองผดุงขึ้นมาอะไรเงี้ยนี่ จะเอาไปสเกลต่อไหมก็คงอีกขั้นตอนหนึ่งหรือน้องที่ทำไม้เท้าที่เดินแล้วปรับมุมองศาได้ก็มีการไปจด patent ละ
ค่ะ
ท่านผมว่านี่คือการทำ innovation มันเกิดขึ้นเมื่ออายุเท่าไหร่ก็ได้ แต่นี้ถามว่าเราสร้างบรรยากาศในโรงเรียนหรือว่าในสังคมให้เด็กเขาสามารถสร้างสรรค์ได้หรือไม่
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นโจทย์ที่ท้าทายที่กทมต้องเตรียมระบบนิเวศให้เหมาะสมกับการคิดความสร้างสรรค์เพื่อเด็กก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ ทำโจทย์ให้ตอบปัญหาของสังคมได้
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วก็กทมก็ต้องเรียนรู้จากเด็กเยอะว่าสุดท้ายแล้วเด็กก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเมืองอ่ะนั้นจริงแล้วก็ยังบอกเลยว่าให้เด็กมายึดเมืองคืนไปเลยมาช่วยเป็นส่วนร่วมของการแก้ปัญหาให้เมืองอย่าปล่อยให้ผู้ใหญ่ทำคำตอบแล้วส่งให้เด็กเด็กต้องมาเป็นส่วนร่วมในการค้นหาคำตอบเพื่อ พอมาถึงเวลาต้องทำก็สามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างไม่มีรอยต่อแต่ถ้าตอนนี้เด็กไม่มาร่วมมือเลยโจทย์ที่ได้ก็ไม่ตรงใจเขา
ค่ะ
เขาไม่สุขเป็นส่วนร่วมของการแก้ปัญหาแต่ถ้าเอาน้องๆมาเป็นส่วนร่วมเลย ถามปัญหาเขาให้เขาร่วมกันคิดทางแก้สุดท้ายแล้วมันก็จะเดินไปด้วยกัน ทั้งประสบการณ์กับความรู้ใหม่ๆก็จะมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ก็สนับสนุนให้น้องๆแล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่เลยนะผมเชื่อว่าความสำเร็จของน้องๆวันนี้ส่วนใหญ่เลยก็มาจากคุณพ่อกับแม่ที่ช่วยผลักดันด้วย
ค่ะ
ก็เป็นเนื้อเดียวกันเป็นทีมเดียวกันที่ทำให้เด็กมีคุณภาพแล้วก็เรามองก็จะเป็นทีมเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ในการสร้างเด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพ
ค่ะขอถามเรื่องของเนี่ยค่ะสภาพอากาศนะว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเริ่มมี
ไม่น่าเยอะนะตอนนี้ครับเมื่อวานนี้ท่านพลเอกประวิตรก็กรุณาโทรศัพท์มา
ค่ะ ค่ะ
ถามเรื่องการลอกคูคลองเพราะว่าเราขอให้ทหารช่วยลอกเพราะว่ามันจะมีอยู่13คลองบางที่ผักตบเยอะมากแล้วกทมกำลังไม่พอท่านก็ยินดีมาช่วยก็เริ่มลงไปดำเนินการแล้วแล้วท่านก็ได้ดูแลท่านบอกดูแลทั้งประเทศเลยแต่ว่ากทมท่านก็ช่วยดูแลให้แล้วมีอะไรท่านบอกให้โทรไปหาตอนนี้ก็ไม่ได้มีกังวลอะไรครับ
ค่ะ ค่ะส่วนของแนวริมเขื่อนที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีจุดฟันหลอที่เราดำเนินการไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ครบ 100อะคะ
ครับ น่าจะใกล้เคียงแล้วครับไม่น่ากังวลอะไรครับโอเคนะ
ค่ะ
เมื่อเช้าที่มีเด็ก ที่สูบกัญชาที่
ไม่มีข้อมูลเลยนะเพราะว่าเมื่อเช้านี่ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้อ่านอะไรเลยเพราะว่าอยู่ในงานตลอดแกจับอะไรนะเอามาใกล้ๆดิ
จับเด็กสูบกัญชา
โอเคก็จะสิ่งที่ต้องระวังนะเพราะว่ากัญชาก็คือตามกฎหมายคือให้การแพทย์เท่านั้นไม่ได้สันทนาการนะไม่ได้ซื้อไปสูบเล่นนี่ไม่ได้เพราะตามหลักคือใช้สำหรับการแพทย์การบำบัดเพราะฉะนั้นไอ้ที่สูบนี่ไม่ได้เลยนะครับเราก็ต้องสอดส่องดูแลฮะกทมก็ยืนยันว่าโรงเรียนต้องปลอดกัญชาแล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งสำหรับเด็กเลยนะครับแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับกัญชาด้วยนะโอเคนะครับขอบคุณนะครับ